สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้ว CJRPC วันนี้ผมจะมารีวิวกับเจ้าคันนี้ เป็นรถครอบครัว SUV คันใหญ่นะครับผมกับเจ้า MG HS 1.5 PHEV นะครับ เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ วิ่งได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้า ก็ดีไซน์ตัวรถด้านหน้าบอกเลยว่าสวยนะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียม มีโลโก้ MG ติดมาให้ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า Full LED Projector Lens นะครับ พร้อมไฟตัดหมอก ก็เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ตัวรถกันก่อนนะครับผมสูงๆใหญ่ๆ แบบนี้มี rack หลังคามาให้นะครับผม ไฟเลี้ยวติดกระจกมองข้างนะครับ ออปชั่นจัดเต็ม มีกล้องมองรอบคันมาให้ด้วยนะครับ ล้อแม็กอลลอยพร้อมยางใหม่ 4 เส้น ขอบยางเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ตัวรถด้านหลังกันก่อนนะครับ ด้านหลังก็ดูสวยดูใหญ่นะครับ ดีไซน์ไฟท้ายก็ดูโมเดิร์นดีนะครับผม มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ติดตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย 4 จุด เป็นเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเขานะครับ ก็กว้างๆแบบนี้ใส่ของได้เยอะนะครับ จุใจแบกอะไรก็แบกนะครับ สัมภาระนี่นะครับ ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน ชุดอะไหล่มีให้ครบ ในส่วนของด้านในตัวรถนะครับ ผมก็ดีไซน์บอกเลยว่าดูสวยดูสะอาดตานะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสี two-tone นะครับ เป็นสีขาวตัดน้ำเงินนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมมีออปชั่นให้แล้วก็มีโหมด super sport มาให้ด้วยนะครับ ปุ่ม push start หน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้มี cruise control มาให้ด้วยนะครับ จอเป็นจอ touch screen แอร์เป็นแอร์ออโต้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า มีระบบช่วยลงทางลาดชันมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันว่ากว้างแล้วก็ใหญ่ขนาดไหน ด้านหลังก็ใหญ่ๆกว้างๆนะครับ มีที่พักแขนมาให้ คันนี้มีลำโพง Bose ให้รอบคันนะครับผม ฟังเพลงชุดเสียงจัดเต็มนะครับ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับซันรูฟให้ด้วยนะครับ เป็น panoramic sunroof นะครับซันรูฟแบบยาว เบาะพับได้นะครับ พับได้ 2 ฝั่งนะครับ ขนสัมภาระได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผม ห้องเครื่องของเขาก็สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์แน่น ๆ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นระบบ plug-in hybrid นะครับ คันนี้นะครับรับประกันว่าไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีจมน้ำนะครับ เลขไมล์แท้ 100%นะครับ ใครมาจากคลิปนี้นะครับผมรับไปเลยส่วนลดสูงสุดถึง 100,000 บาทนะครับ ใครชอบคันนี้สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามานะครับ ตามไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณครับ